ตอนที่สอง ดลธีส่งกระเป๋าเสื้อผ้าที่เพื่อนของภรรยาฝากมาให้ อรินดาจัดการแต่งตัวให้เรียบร้อยเหมือนตอนที่ออกมาจากบ้าน มือบางคว้านหาแว่นตาในกระเป๋า แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ คุณเห็นแว่นของฉันไหม เธอไม่อยากพูดคุยกับผู้ชายที่กวนประสาทอย่างดลธี แต่ไม่สามารถทำได้ เพราะเธอกับเขาต้องเล่นละครเป็นคู่รักกัน อยู่นั่นไง เขาชี้ไปที่ถังขยะ อรินดาแทบอยากจะร้องกรี๊ดออกมาดังๆ เขากล้าดียังไง มาหักแว่นของเธอ สายตาไม่ได้สั้น จะใส่ไปทำไม ไม่ใส่แว่นแบบนี้น่ารักดีออก เขายิ้มมุมปากอย่างเป็นผู้ชนะ ก่อนจะเดินลอยหน้าออกไปจากห้องพักเพื่อเช็คเอาท์ สองสามีภรรยาพากันกลับมาบ้าน หลังจากหายไปด้วยกันทั้งคืน คุณยายจำปาไม่ได้ว่าอะไร เพราะอยากอุ้มหลานก่อนที่จะลาจากโลกนี้ไป หลานชายกับอรินดาทำการบ้านกันบ่อยๆ ถือว่าเป็นเรื่องดี เวลาผ่านไปตอนช่วงบ่าย อรินดาขอตัวไปเยี่ยมแม่ที่ร้านอาหาร แต่ดลธีขอตามมาด้วย เธอจึงปฏิเสธไม่ได้ อักษรยิ้มอย่างดีใจ ที่ได้เห็นลูกเขยรักใคร่ลูกสาวของตน ขอโทษทีนะคะคุณดล ร้านน้าคนเยอะช่วงนี้ เลยไม่ได้สะดวกต้อนรับ อักษรขอโทษลูกเขยอย่างรู้สึกเกรงใจ ไม่เป็นไรหรอกครับคุณแม่ อีกอย่างเรียกผมว่าดลเฉยๆก็ได้ครับ คิดเสียว่าผมเป็นลูกชายอีกคน ดลธีส่งยิ้มอย่างเป็นมิตร สายตาของเขามองไปที่ภรรยา พอเห็นแขกในร้านเยอะ อรินดาแปลงร่างเป็นคนรับออเดอร์และพนักงานเสิร์ฟทันที ตายจริงลูกคนนี้ แทนที่จะพาดลไปเที่ยว ดันมาช่วยแม่ทำงาน ปกติอารินเขาก็เป็นคนขยันแบบนี้แหละครับ ดลธีแกล้งยอ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องโกหกเสียทีเดียว อารินเป็นผู้หญิงที่ดูแลงานบ้านได้ดีเยี่ยม และทำอาหารได้อร่อย หลายครั้งที่เขาสะกดจิตของตัวเองไม่ให้กลับบ้าน แต่ต้องพ่ายแพ้กลับไปกินข้าวฝีมือภรรยา ใช่ค่ะ แม่โชคดีมาก อรินนอกจากเป็นเด็กเลี้ยงง่าย ยังช่วยขยันตื่นมาทำงานตอนตีสี่ ไม่เคยบ่น แม้ว่าอรินจะพูดจาห้วนๆไปบ้าง แต่แม่หวังว่าดลจะเข้าใจ เธอเลี้ยงลูกค่อนข้างตามใจ ไม่ได้ให้อยู่ในกรอบ หากว่าอรินอยากทำอะไรแล้วสิ่งนั้นไม่มีผลต่อชีวิต เธอมักปล่อยให้ลูกได้ทำและเรียนรู้เสมอ ลูกสาวของเธอเป็นคนรักอิสระ ทุกวันยังแอบกังวลว่าอรินจะไม่สามารถใช้ชีวิตแต่งงานกับดลธีได้ ครับ ผมจะดูแลอารินเป็นอย่างดี เขาอยากรู้เหมือนกัน หากอารินขอหย่า พวกผู้ใหญ่คงเห็นใจเขาไม่น้อย เมื่อแม่ของสามีขอตัวไปทำงาน ลูกน้องที่เขาคอยให้ทำงานให้อย่างลับๆ ได้โทรมารายงาน เรื่องที่คุณดลให้ผมไปสืบ ได้เรื่องแล้วครับ หลังจากตามสืบมาสองเดือนกว่าก็ได้เรื่องเสียที ว่ายังไง ดลธีถามพร้อมมองไปที่ภรรยาสาว คุณนายใหญ่ ลูกน้องหมายถึงแม่ของดลธี ให้เงินคุณอักษรไปสองล้านครับ เช็คถูกขึ้นเงิน ก่อนที่คุณนายจะมาสู่ขอให้คุณอรินดามาแต่งงาน ดลธียิ้มตรงมุมปาก เป็นเอาไว้อย่างที่คิดจริงๆ ครอบครัวของอรินดามีปัญหาทางการเงินมาก่อน เหตุผลหลักที่เขากับเธอถูกจับคลุมถุงชน คงเป็นเพราะว่าเขาเคยไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้หญิงคนหนึ่ง และสามีมาเอาเรื่อง จนแม่ของเขารู้สึกอับอายขายขี้หน้า ส่วนบ้านของอรินดามีปัญหาเรื่องการเงิน หญิงสาวเลยปฏิเสธไม่ได้ ช่างเป็นคู่สร้างคู่สมเสียจริง อรินดามองสามีที่นั่งเล่นมือถือตาขวาง ทำไมถึงยังไม่ไปสักที เวลาผ่านมาสองชั่วโมง เขาก็ยังนั่งอยู่ที่เดิม แถมแม่ยังเอาใจลูกเขย ยกน้ำอาหารขนมไปประเคนถึงที่ แผนการสลัดสามีให้พ้นทางคงเป็นไปได้ยาก คุณกลับบ้านไปก่อนเถอะ เดี๋ยวเพื่อนฉันจะมาที่นี่ คุณคงอึดอัดใจแย่ ดลธีต้องรู้สึกอึดอัดแน่ หากต้องพูดกับเพื่อนๆของเธอ เพื่อนที่พูดถึงมีใครบ้าง เขาถาม ก็คนที่คุณเห็นเมื่อวันนั้นแหละ อรินดาตอบอย่างไม่เต็มใจ ทำไมเธอต้องมานั่งรายงานด้วย ดลธียังทำหน้าเหมือนยังไม่อยากไปไหน สักพักกวินเดินเข้ามาในร้านอาหาร พี่อริน พอได้ยินเสียงเรียกของรุ่นน้อง อรินดารีบหันไปมอง ส่งยิ้มหวานทันที ดลธีมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกว้าวุ่นใจ อรินดาเป็นเมียของเขา ใครหน้าไหนก็แย่งไปไม่ได้ ไหนที่รักบอกว่ามีแค่เพื่อนผู้หญิงยังไงครับ เขารีบพูดแทรกขึ้นมา คิ้วเรียวสวยขมวดเข้าหากัน เมื่อกี้ดลธีเรียกเธอว่าที่รักอย่างนั้นหรอ บ้าไปแล้วหรือเปล่า กินยาลืมดูวันหมดอายุแน่ๆ สวัสดีครับคุณดลธี กวินยกมือไหว้ผู้ชายที่แก่กว่า แสดงความนอบน้อม ดลธีฝืนใจยิ้มรับไหว้ของผู้ชายที่อายุน้อยกว่า เขาเป็นผู้ชายดูออกด้วยกันว่ากวินคิดยังไงกับภรรยาของเขา ดูท่าอรินจะไม่ได้คิดอะไรไปมากกว่าน้องชาย แต่เขาประมาทไม่ได้ เพื่อนๆของอรินดาตามมาสมทบ กลายเป็นว่าดลธีต้องอยู่ร่วมโต๊ะทานอาหารเย็น สร้างความขัดใจให้กับผู้เป็นภรรยา ระหว่างที่นั่งทานอาหารคุยกันอยู่ถูกคอ แขกไม่ได้รับเชิญได้ปรากฏตัวขึ้น สร้างความขุ่นเคืองใจให้กับอรินดาไม่น้อย น้องชายต่างพ่อที่ชอบทำตัวมีปัญหา ซีโร่เดินเข้ามาในร้านอาหารของแม่ พร้อมกับหุ้นส่วนอีกสองสามคนที่รู้จักกันมานาน ท่าทางอวบเบ่งวามมาประธานบริษัทมาแต่ไกล สวัสดีครับพี่เขย ซีโร่มองข้ามหัวทุกคน ทักทายคนที่มีผลประโยชน์มากที่สุด ถือโอกาสนั่งร่วมโต๊ะไม่ถามความเห็น ทำให้บรรยากาศก่อยลงไปอย่างเห็นได้ชัด ได้เจอพี่เขยก็ดี พวกเรากำลังลงทุนเปิดบริษัทใหม่ หากพี่เขยสนใจมาร่วมคุยกับพวกเราได้นะครับ อรินดาเบ้ปากใส่น้องชาย ชวนกันหน้าด้านๆอย่างนี้เลยเหรอ ไม่เป็นไรครับ ผมมีงานเยอะพออยู่แล้ว ดลธีปฏิเสธอย่างสุภาพ แต่น้ำเสียงดุเข้ม ปิดโอกาสไม่ให้อีกฝ่ายได้ถามต่อ ซีโร่ทำท่าเหมือนจะยอมแพ้ แต่พอพี่สาวลุกขึ้นไปที่หลังร้าน เขาไม่รอช้ารีบเดินตามพี่สาวไปทันที พี่อริน คุยกับสามีพี่ให้หน่อย ผมต้องการเงินลงทุนสักสิบล้าน ไม่คุย เงินค่าสินสอด แม่ก็เอาไปใช้หนี้ให้หมดแล้ว โรจน์จะเอาอะไรอีก คิดแล้วเธอยังรู้สึกโกรธไม่หาย เงินสิบล้านหายไปกับตา เพราะเจ้าหนี้มาทำลายข้าวของในร้านและขู่ฆ่า แม่จึงยอมจ่ายหนี้สินที่น้องชายตัวดีก่อเอาไว้ อย่ามาทำเป็นงก ได้ผัวรวย หรือว่ากลายเป็นคุณนายเลยหญิง มันจะมากไปแล้วนะ ฉันเป็นพี่แกนะ อรินดาเท้าสะเอวชี้หน้าตำหนิน้องชาย พี่สาวอะไรไม่เคยช่วย มีแต่เป่าหูแม่ไปวันๆ ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัว โดนไปนานแล้ว เขาไม่ชอบพี่สาวของตัวเอง ทำอะไรแม่ก็ชมว่าดีอยู่ตลอด ส่วนตัวเขามีแต่ถูกบ่นถูกด่า โชคดีที่พ่อตามใจ ไม่อย่างนั้นเขาหนีออกจากบ้านแน่ๆ ทำไม แกจะทำร้ายฉันเหรอ เอาสิ เอาเลย เงินสิบล้าน ฉันจะเอาไว้คืนคุณโดนตอนขอหย่า แกทำทุกอย่างพังหมด ความจริงเธออยากจะขอหย่าเมื่อเดือนที่แล้วพร้อมกับสินสอด แต่ทำไม่ได้เพราะเงินถูกใช้ไปหมดจึงต้องอดทน จะหย่าทำไม หรือว่าทำให้ผู้ชายหลงรักไม่ได้ เกิดมาหน้าตาดีสักอย่าง ปากแบบนี้ใครจะชอบ ซิโรจน์พูดด้วยน้ำเสียงกวนประสาท มือบางกำเข้าหากันแน่น อยากตบปากน้องชายตัวเองแรงๆสักที ดลธีไม่มีทางรักเธอ นั่นเป็นเรื่องที่รู้อยู่แก่ใจ เธอจึงคิดเรื่องหย่าขาดมาตลอด ผมจะบอกให้เอาบุญนะพี่อริน ผู้ชายเขาชอบผู้หญิงที่เก่งเรื่องบนเตียงกันทั้งนั้นแหละ เด็กอมมืออย่างพี่ไม่นานต้องถูกเขี่ยกระเด็น ก่อนขอหย่า ผมว่าพี่ถูกคนโดนเขี่ยทิ้งก่อนแน่ๆ วิโรจน์หัวเราะออกมาอย่างสะใจ เมื่อเห็นพี่สาวเงียบไป แถมยังทำหน้าเหมือนกับจะร้องไห้ ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าอารินแอบชอบดลธี เมื่อก่อนเห็นชอบไปเกาะรั้วบ้านแอบมองผู้ชายข้างบ้าน รักข้างเดียวมันเจ็บสิท่า ผมไปดีกว่า เขาพูดทิ้งท้ายเอาไว้ ก่อนจะเดินจากไปอย่างเป็นผู้ชนะ ใช่แล้ว รักข้างเดียวมันเจ็บ จนอยากจะหนีไปไกลๆ ดลธีบังเอิญมาได้ยินที่สองพี่น้องคุยกัน รักข้างเดียวอย่างนั้นหรือ ใครกันที่ภรรยาของเขาแอบรัก ในฐานะที่เป็นสามี เขายอมไม่ได้ที่อรินดาจะมีใจให้ผู้ชายคนอื่น หน้าที่เมียถูกจัดอยู่ในการแต่งงานอัตโนมัติ แม้ว่าไม่อยาก แต่ดลธีมักหาทางเอาเปรียบ จนเธอเบื่อที่จะขัดขืน ปล่อยให้สามีทำตามใจ รออีกหน่อย เธอจะงัดหาหลักฐานมาขอหย่าในเร็ววัน คุณยายจำปา พาหลานชายกับหลานสะใภ้มาที่วัดตักบาตรทำบุญในตอนเช้า ก่อนที่จะกลับกรุงเทพในวันพรุ่งนี้ หาวปิดปากบ้างก็ได้นะคุณ เดี๋ยวแมลงวันจะบินเข้าปากหรอก อรินดาพูดประชดสามีที่เอาแต่ทำหน้าง่วงนอน เมื่อคืนใครใช้ให้เขาไปเที่ยวดึกดื่น แถมกลับมาบ้านยังมารบกวนการนอนของเธออีก ก็คนมันง่วงนี่นา ดลธีซบหัวลงตรงไหล่บาง เขานั่งท่าพนมมือ หลับตาลงอย่างสบายใจ อรินดาอยากผลักหัวของสามีออกไปให้ไกลๆ หนักก็หนัก ปวดไหล่จะตาย แต่ต้องรักษาท่าที แสดงละครเป็นภรรยาที่รักสามี วันหลังอย่าเที่ยวดึกดื่นแบบนี้อีกล่ะ ลำบากคนอื่น อรินดาบ่นอุบอิบ ดลธีที่ได้ฟังแบบนั้น เขากลับยิ้มออกมา ดูท่าเขาจะซาดิส ชอบให้เมียบ่นเมียด่า บ้านที่กรุงเทพ บรรยากาศของคู่แต่งงานใหม่ ดูจะผ่อนคลายมากขึ้น หลังจากที่กลับมาจากเชียงใหม่ บรรดาคนรับใช้ต่างถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ในฐานะที่ดลธีเป็นเจ้านาย พวกเธอก็อยากให้เจ้านายได้เมียดีๆ อรินดาเข้าครัวทำอาหารเย็นให้กับสามี ในใจก็อยากใส่พริก ใส่น้ำปลาให้กินไม่ได้ แต่เธอถูกสอนมาว่าอย่าทิ้งขว้างของกิน ให้นึกถึงคนที่ไม่มีจะกิน เธอทำร้านอาหารกับแม่ หลายครั้งที่เห็นคนไม่มีจะกิน มาขออาหารที่ร้าน ดลธีรีบกลับมาทานอาหารเย็นที่บ้าน ตั้งแต่ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของภรรยา ทำให้เขาอยากรู้จักอรินดามากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากทานอาหารเสร็จ อรินดาทำท่าทางจะเดินหนีไปข้างบน อย่าเพิ่งไปสิ อยู่ดูหนังด้วยกันก่อน เขาแอบถามเพื่อนของอรินดามาว่าหญิงสาวชอบดูหนังรักโรแมนติก ปฏิเสธได้ไหมคะ หนังเธออยากดูแต่ไม่อยากดูกับดลธี ถ้าไม่ดูหนัง เราทำอย่างอื่นกันดีไหม สายตาของเขามองเรือนร่างอรชรอย่างสำรวจ อรินดาถอนหายใจออกมา ไม่รู้ว่าดลธีหื่นมาจากไหน หาเรื่องเข้ามานอนในห้องนอนของเธอได้ทุกคืน บ้าบอที่สุด เธอจะพยายามอดทนเอาไว้ จนกว่าจะครบหนึ่งปี ดูหนังด้วยกันสักพัก ดวงตาคู่สวยเริ่มสลึมสลือ เธอคงอ่านหนังสือมากไปหน่อย เพราะอยากหางานทำอย่างอื่น จึงเลือกที่จะเรียนรู้การทำงานออนไลน์ ดลธีหันมามองภรรยาที่กำลังเอนหัวลงช้าๆ เขารีบเขยิบเข้าใกล้ เอาหัวไหล่ของตัวเองมาเป็นหมอนให้กับภรรยา หลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาพยายามลองสังเกต จับผิดพฤติกรรมแปลกๆ โดยเฉพาะเรื่องการเงิน แต่ทว่าไม่มีอะไรผิดปกติ เขาเอาบัตรเครดิตไว้ให้ใช้กับเงินสดไว้ใช้จ่ายภายในบ้าน อรินดามีเงินเหลือมาคืนเขาอีกต่างหาก ผู้หญิงอะไรไม่เผยจุดอ่อนให้กันเลย นับวันมีแต่เผยความน่ารักออกมา โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ